ไม่เห็น
กูมีอยู่3ชีวิตตอนนี้
ไม่เกิดวะ
ยังกูตายแล้วไงกูหมดชีวิตอะ
Chicken wings, chicken wings, that's how you know me. Let me tell you a story about how I got lonely. See, I was 17, 17 when that girl left me. Refill cup is now empty. Now that chicken ain't.
ยังไง มาแล้วเนี่ยกูเล่นได้อยู่เนี่ย กูเป็นไอ้มีดดาบอุ้ย มาครั้งแรกมึงตาย
คิดแม่
ไม่ใช่อะไรก็คือมันโดนกันเองนะเว้ยระเบิดอะ
เอาเลยไอ้เหี้ยกูไม่รู้มึงกดไปมึงเล่นก่อนเลย
เอาใหม่เอาใหม่ ไอ้สัตว์เอ
อ๋อมึงต้องผ่าน้นี่ไปก่อนใช่ป่ะเอ้ยแล้วทำไมเป็นแบบนี้วะ
ย บางครั้ง มัน random ไง random เนี่ย อันนี้ easy อยู่อันนี้ easy อยู่ นั่นแหละ มาแล้วเลย เฮ้ยระเบิดระวัง
กดไงวะ
อันนี้ตัวประกัน <laughs> กูเป็นไอ้มีดดาบเลยป่ะ ใส่มันใส่มัน ขึ้นมานะ แต่ว่า ขึ้นคอปเตอร์ไปแล้วเอากูรอดคนเดียว
คือเหี้ยอะไร ไม่เอาไอ้เหี้ย
กูรอดคนเดียว
เหี้ยอะไรอยากจะคออะไร
เอ้ยกูเป็นไอ้ปืนเว้ย ไอ้พวกหมวกโม่งอ่ะยิงมันได้เลยระวังระวังมึงโดนระเบิดนะนั่นไงตายเหี้ย
เหี้ยโดนจนได้ไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ทันขาดคำ ว่าตรงนู้นดิเฮ้ย
เอือ ไอ้ที่โดนทีเดียวตายเลย
ไอ้เหี้ยทีเดียวตายแม่งยังโหดเลย ใช่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ต้องวิ่งหนีแล้ว
โอเค
ไปละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูแตก เมื่อกี้มันยิงแบบ แต่ง่าย ระเบิด ระวังตัวด้วย เออ ไปไปนำไป กูมาแล้วกูมาแล้ว
ไปกันเลย
<laughs> วิ่ง เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ตามล่าไอ้เหี้ยเจมส์
โอ้โห ยิง ระเบิดไปก่อน เหี้ย ระเบิดระเบิด
โอ้
ไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนกูอยู่ไหนเฮ้ย กูอยู่ข้างหลังกูอยู่ข้างหลัง
โอ้ แม่
เฮ้ยแล้วกูจะไปเหลืออะไรตอนนี้ ระเบิด
ไม่ใช่ระเบิดแรกเว้ย
ไม่ ไม่ ไม่ไม่ไม่ เอ้ย ยากยาก เดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวเอา อะไรดีวะ เอา อะไรเนี่ย ไปช่วยกูด้วย
3, 2, 1, flex!
เราแพ้ดีกว่าเมื่อกี้นี่ เฮ้ย
Flexion complete!
โคตรเหี้ย
อันนี้ The Incredible ด้วย
เออ
ก็มีหลายคนว่ะเล่น
ใช่ เราต้องแหกคุกโอ้เราสู้กับมันไม่ได้หรอกที่จริง ใช่ไหม
เออ
เออ <laughs> มึงระวังกันเลย
Bruno Jensen!
อุ้ย
ใครวะเนี่ย
กลายเป็นแจ็คสันเว้ย
สวย ไปไงวะเนี่ย มา เออ ไอ้ยาโหน <laughs> อย่างไก่
เออไอ้แจ็ค ไอ้สัตว์
โอเคกูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ย แต่ละคน อะไรวะ
ทำเหี้ยอะไร กูกลายเป็นไอ้นี่
เดี๋ยว นี่เนี่ย
เพราะมันเปลี่ยนตัวได้ด้วยว่ะ
โอเค กูโดนที่อะไรไม่รู้ มาแล้ว เกิดยัง โอเค มา เฮ้ย เออมึงขึ้นไปเลยเออใช้ดาบขึ้นไป โอเคกูมาละกูมาละ สวย
นี่เป็นหนึ่ง
สวยโอเคมีชีวิต
กลาย นั่นแหละกลายเป็นใครว่าไอ้เหี้ย
เพิ่ม มีชีวิตเพิ่มไหม เฮ้ยโอ้โหมันยิงถอยหลังอะยิงแล้วถอยหลังอะ แรงจัดอะ โอกเลย ไอ้เหี้ยโหด สายเขียวไอ้สัส สายเขียวชิบหาย
น่าหายเลยกู
จึงตายเหรอ
ตาย ใจเลยเนี่ย
เดี๋ยวกูไปช่วย เฮ้ย โอเคเดี๋ยวกูไปช่วย
มันก็ช่วยพี่ดีกว่า
โอเคเรียบร้อย ตัวประกัน
Let's go.
เล่นยากชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยกูขึ้นไปแล้ว